สวัสดีค่ะ นี่ฮาว สวัสดีค่ะ อันนี้คือโรงเรียน โรงเรียนบ้านซับชะอมนะคะทุกคน อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ ภูเขาเยอะมาก เป็นโรงเรียนที่ติดกับวัดซับชะอมเลยนะคะทุกคน แล้วก็ติดกับโรงพยาบาลตำบลด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ มีตรงสนามเล่น แล้วก็เป็นโรงเรียนไม่รู้ว่าเป็นโรงเรียนอนุบาลป หนึ่งถึงม หนึ่งถึงป ห้า ป หนึ่งถึงป ห้าหรือเปล่า ด้านหลังฝั่งตรงนี้จะเป็นถ้ำคนผู้คนในเรื่องหนังต่างๆ หรือบทเพลงต่างๆนะคะ ส่วนมากก็จะให้ความสนใจในการมาถ่ายทำ เอ็ม วี หรือก็ภาพยนตร์ที่นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบนภูเขา ภูเขาอ้อมล้อม โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ บรรยากาศก็คือดีมากๆเลย อันนี้คือใบแป้งนัวนะคะ ไม่รู้ว่าไทยเรียกว่าอะไร แต่เอาไปใส่เมนูอาหารนี่คือแซ่บปลาล่ำปลาเหลือ อันนี้เป็นชุมชนนะคะ ทุกคน ชุมชนหมู่บ้านก็จะคล้ายๆกันกับทางบ้านเราเลยเนาะพี่คิมเนาะ
อืม
ใช่
อืมที่มีเขา
นะ ใช่ค่ะก็คล้ายๆกันนะคะ ทุกคน แล้วก็เข้าไปดูประวัตินะคะ เห็นอาจารย์บอกว่าเข้าไปดูประวัติ แล้วก็จะมีความเป็นมาอะไรประมาณนี้ว่า เออ สมัยก่อนเนาะพี่คิมเนาะ คนลาวอพยพใช่ไหม
จากหนองคาย
มาจากเออทางหนองคายอะไรมา
เชียงแสนเหรอ
เออ มาอยู่ที่
สระบุรี
สระบุรีนะคะ ทุกคน เขาต้องเดินฝั่งไหน ฝั่งนี้สิ ฝั่งซ้าย ขวาลาว ซ้ายไทย นั่นแหละค่ะ เห็นเล่ามาประมาณนี้นะคะ ก็เลยได้เรื่องประมาณนี้ แล้วก็เข้าไปดูใน YouTube Google ก็บอกมาคำนี้ค่ะ เช่นเช่นเดียวกัน โอ้สวยมากด้านหลังก็เป็นตามหมู่บ้านแล้วก็มีร้านขายของนะคะ ทุกคน มีร้านขายของเป็นหมู่บ้านนะคะ คล้ายๆกับทางบ้านหนูเลย แต่ว่าเส้นทางที่นี่ก็จะดีกว่า บ้านหนูเส้นทางคอนสีแดง แดงๆ มีการเลี้ยงไก่ตีด้วย ไก่ไก่เขาเรียกไก่อะไรไก่ชน
ไก่ชน
ไก่ชนไทยบ้านเขาเอิ้นไก่ตีเด้ อันนี้เป็นโรงเรียนที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้นค่ะ อะไรนะ
อยากดูทางนี้
อู้ยืนตรงนี้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวจะยืนไปยืนตรงนั้นแล้วเธอถ่ายรูปให้หน่อยนะ
ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิป
ถ่ายรูปมีกดถ่ายรูปมันเป็นถ่ายวิดีโอสามารถกดถ่ายรูปได้ให้เห็นภูเขาเห็นหมู่บ้านสวยไหม
สวยอยู่มันยืนตรงแดดดิ
อืม ไป ร้อนเนาะ
พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนี่
ใช่ อากาศร้อนแล้วก็บรรยากาศดีมากๆด้วย โอ้ เป็นหมู่บ้านสุดแค่นี้ใช่ไหม
น่าจะแค่นี้แหละมั้ง
น่าจะสุดแค่นี้นะคะ ที่พวกหนูเดินมา
นี่ยังไง
ไม่รู้ว่ามีต่อไหม แต่ว่า โอ้โหอ้อมล้อมด้วยภูเขาจริงๆ
ข้างหลัง แล้วก็ข้างหลังทางที่พักเราอะ
โอ้โหบ้านหลังนี้ feel ได้ได้ feel มาก แล้วบ้านหลังนั้นได้ feel มาก feel กับบ้านหลังนี้
เขาที่เป็น
ไม่รู้
ปูนเหรอ ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นภูเขาอะไร แต่ว่ารู้สึกว่าสระบุรี แล้วก็ สระบุรีนี่แหละเป็นที่ถ่ายทำหนังเยอะมากเพราะเป็นภูเขา
อืม ใช่
เพราะเป็นภูเขามันมีพื้นที่ภูเขาเยอะ สระบุรีโคราชเงี้ย
โอเค
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ผมยากครับ
อ๋อ ปลูกดอกไม้เหรอคะ
ว่าจะปลูกดาวเรือง
ปลูกดาวเรือง อ๋อ
อืม
บรรยากาศดีนะคะเนี่ย
เหรอ
ใช่ค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ
มันก็ดีเฉพาะหน้าฝนนั่นแหละ
แล้วหน้าแล้งเป็นไงคะ
ฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
พอๆกันกับบ้านหนูเลยค่ะ
บ้านบ้านอยู่ไหนฮะ
ที่ลาวนู่นค่ะ
ฮะ ที่ไหนนะ
ลาวค่ะ
สปลาวเหรอ
ใช่
แล้วหนีน้ำท่วมมาวะเนี่ย
มาเที่ยว
มาที่มาเรียนค่ะ มาเรียนแล้วก็มาเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ค่ะ
แต่วันนี้มาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวที่นี่
อ๋อ
ใช่ อันนี้สุดแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับอันอันอันเนี้ยจริงๆมันมีทางเดินต่อไปตรงนู้นแต่มันตรงนั้นมันปิดบ้านเขาอะ
อ๋อไม่ไม่น่าจะอยากไปเดี๋ยวหมาไล่
อ๋อ ก็
มันต้องเดินตรงต้องกำปูไปแต่หมาเยอะ
อ๋อหมานั่นไง พอพูดถึงก็นู่นไง
เดินตรงต้องกำปูไปแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันมีทางเดินเลาะมาทางคนจีนอะ
ค่ะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะกลัวหมาค่ะนี่ไง
ไม่ ไม่
จะกัดไหมคะ
แต่ตัวโอ้ยตัวตัวนี้ไม่กัดแล้วอย่างมากมันก็เห่า
อย่า อย่าเลยตุ๊กตา กลัวมันไล่
อ๋อถ้างั้นขอบคุณนะคะ
ครับ
อย่าไปกวนแมวดีก็หมาอยู่นะ
อุ้ยมันมีเฮ้ยข้างในบ้าน
มีสองตัวที่เหมือนกันใช่ไหม โอ้ยบ้าน เหมือนคิดถึงบ้านตัวเองเลย นะคะ ทุกคนบ้านหนูก็ประมาณนี้แหละนะคะ
มันจะมีฝุ่นได้ยังไงนะเนี่ย
มันก็มีฝุ่นแหละเพื่อนบอกว่าในช่วงหน้าแล้งมีฝุ่น แต่ก็ไม่รู้นะคะ ว่ามีฝุ่นยังไง แต่ถ้าเป็นบ้านหนูน่าจะไม่สู้บ้านหนูนะคะ เพราะบ้านหนูน่าจะฝุ่นเยอะกว่านี้อีกนะคะ ถ้าเปรียบเทียบน่าจะไม่สู้บ้านหนูเลยค่ะ
หมาน่ารักมันแข็ง
ฮะ
หมาไล่
ถ้าถ้าเปรียบเทียบน่าจะไม่สู้ที่บ้านหนูเพราะบ้านหนูน่าจะ เยอะกว่านี้เพราะบ้านหนูอ่ะเป็นดินแดงหมดเลยใช่ไหมคะแต่ว่าที่เนี้ยเป็นแบบ คอนกรีตนะคะ เป็นยางใช่ มีร้านค้านะคะ แล้วก็มีโรงเรียนมีโรงพยาบาลตำบล
เจ้าแมว อุ้ย
สุดยอดหลาย
อ๋อนี่ไงร้าน
ขายตำไหม น่าจะเป็นร้านขายตำขายอาหารนะคะ
หรือว่าขายลาบขายก้อย
อ่าขายลาบขายก้อยขายอาหารทั่วไปแหละ คิดว่านะก็สนุกดีเนาะดู มีความสุขดีอบอุ่นนะคะ
ยุงกัด
ก็เป็นโรงเรียนของเธอ นี่ไงโรงเรียนอุ
เดินได้ไหมเนี่ยเดินทะลุวัดเนี่ย
ก็ได้ดิ เดินไปเลย โรงเรียนที่ไทยนะคะ
โรงเรียนที่อยู่
โรงเรียนบ้านซับชะอม
ตีนเขาเหรอเขาเรียก
อ่าโรงเรียนที่อยู่ตีนเขาอันนี้จะพูดอย่างนี้ก็ถูกเหมือนกันดิ อันนี้เป็นแท่งอะไร
แท่งน้
แท่งน้ำประปาหมู่บ้าน บ้านซับชะอมหมู่ที่เก้า
ำอยากเล่นเครื่องเล่นอยากเล่น <laughs> ไม่ใช่ละ
เดี๋ยว เธอโตแล้วค่ะ ว้าว
ฝนน่าจะเพิ่งตกเนี่ยดูยาก
ใช่ งามแต่แต่นะเจ้าจะถ่ายรูปเหรอ ตรงนี้ไงคะทุกคนตรงนี้เป็นเขาเป็นเป็นหน้าผาเป็นถ้ำที่คนมาถ่ายหนัง กันนะคะ
ไม่สวย
ไม่รู้ว่าตอนนี้หน้าเป็นจะออกเป็นยังไงก็ขอให้ออกมาดีแล้วกันค่ะ
ตุ๊กตาถ่ายรูปดิ
นะ ถ่ายรูป
โอเคมาไหม
ฝั่งนี้ย้อนแสงไม่สวย รูปหมาแล้วหน้าคนก็เหมือนหมาแล้วถ่ายรูปหมาอีก
อืม
<laughs> หน้าเรา
ยังไม่เดินไปฝั่งที่ไปห้องพักหรอก
เออใช่
ยังไม่เห็นร้านค้าเลย
ไม่มีร้านค้ามีแต่ร้านค้าธรรมดา
เออก็ร้านค้าธรรมดาค้ากันแบบตรงทางที่เราขึ้นมา
ทางที่เราเข้ามา อ๋อ จะไปซื้ออะไรเล่า
ไม่รู้อยากกินอะไรแบบนี้ขากระบอก
ร้าน
อันนี้มันไม่ใช่ขากระบอกเธอดูดี
ตอนที่ตอนที่อาจารย์เห็นเธออาจารย์ก็ทักอย่างนั้นแหละเห็นตอนในรถอุ้ยอันนั้นเป็นรูอะไรไม่รู้ข้างบน
ๆอืม
เห็นปะ
สีมันก็ไม่ได้เหมือนกันเลยนะแล้วก็
คล้ายๆสีเหมือนกันอยู่
ดีเทลมันก็ไม่เหมือนกันสักอย่างเลย
มากเขามากโรงเรียนไทยอย่างหนึ่งเด้อคือเขาชอบเขามากตรงที่ว่า
มีฟังเหรอ
มีสีสันใช่แต่ถ้าเป็นโรงเรียนบ้านทางหนูเนี่ยค่ะจะเรียบๆสีเดียวกันได้หมดเลย จริงๆ แอบปิ๊งผู้บ่าวเลย พี่คิมพี่คิมนะคะถ้าเป็นโรงเรียนที่ไทยจะสีสันนี่มาอันดับแรกเลยทำให้เด็กๆมีความสนใจในการเรียนมากขึ้นในการมาโรงเรียนจริงๆเรื่องสีนี่สำคัญจริงๆนะคะ ใช่
อุ้ยมันมากับเรา
อุ้ย ไม่น้องมาเล่นเองอ้าวน้องแค่บอกว่า กูแค่แวะมาฉี่
มันฉี่
ค่ะไป มา
มาแล้ว มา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 
หาทุกตัวว่าโบ แล้วทุกโบก็มาทุกตัว
เอา
อ้าว ไปครีมที่ไปหาเรียก้มั่วไป
โอ ย
ข้างบนนั้นก็เป็นภูเขาเป็นสีแดงๆ
มันไม่กล้าให้จับ มันก็กลัวเธอเหมือนกันแหละ เอาสิ
เธอก็กลัวเธอเธอก็กลัวฉันเดินตรงนี้ไหม ฝั่งนี้เราเดินมาละ
โบมานี่โบตุ๊กตา
รู้นะเธอเธอจะเดินผ่านผู้ชายคนนั้น
อันนี้คือพูดเองอันนี้คือพูดเอง
ไม่
โบมา
อุ้ยตกใจ ตกใจคนยืนตรงนั้นปะ
อะไร ไหน
ไง
คนอยู่ไหน
นั่นไง นี่ไงดูดูในนี้
อุ้ยคนเหรอ
รูปปั้นรูปปั้นเจ๊
อุ้ย อุ้ย
คิดเหมือนกันใช่ปะ
คุณ โอ้โห
ตกใจเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่ตอนแรกก็คิดเหมือนกันเลย
ตกใจอะไร แล้วเธอก็ซูมแบบ
ใช่ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันตอนที่ซูมไปก็ไม่ได้เห็นเนาะแล้วพอเราเห็นแค่ในโทรศัพท์ก็เลยตกใจ สาธุเด้อ
เออ
อะไร
หัวใจเกือบวาย
อะไร
แล้วอะไรคือยืนอยู่คนเดียวอย่างนั้นเนาะ
มันเป็นแค่รูปปั้นที่จัดขึ้นไง
ก็นั่นแหละใครจะไม่กลัว
อุ้ย เขาสองคนต้องมายืนมองนี่
ดูทากข้างหลังด้วยค่ะ มุมไม่ได้ให้เลย
<laughs> ถ่ายลงสตอรี่
เย็นมากเลยนี้
<sighs> ปวดท้องปวดท้องเป็นเมน พะคุมท้อง มาใส่ตอนนอน
หมายถึงว่าเออไม่เอามาเรือถ่ายรูปลืมไปว่าจะไปเขื่อนด้วยไง
หรอ
ก็เขาจะไปเขื่อน เขาบอกว่าจะพาไปเที่ยวเขื่อน
อ๋อ
ไม่ได้สั่งอะไรเลย
ไปเที่ยวเขื่อนนี่ต้องลงน้ำด้วยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าถ่ายรูปไงโอ้ย
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ไม่ละเรามีกางเกงขาสั้นใส่นอนเธอไม่ได้เอากางเกงขาสั้นใส่นอนมาหรอ
เอามา
นั่นไงก็เผื่อเปลี่ยนถัดใส่ ก็ได้
โอ้กางเกงขาสั้นใส่นอนกับขาสั้นไปเที่ยวมันไม่เหมือนกัน
เราเธอเอามาคนละอย่างกันใช่ไหม
ไม่ได้เอามาขาสั้นไปเที่ยว
แถวนี้เป็น มีเอาอาบังด้วยเหรอ
รถไอติมค่ะ
ไอติมอ๋อ
โอ้มันมีโรตีตรงที่อันนั้นอะทางลง
ทางเข้ามาใช่ อยากไปลองเนาะ
ไปไหม
เดินไกล
โอ้ก็เดินไปแป๊บเดียว
เราต้องเดินบนอีกใช่ไหมนี่
อุ้ยมันยังไม่ค่ำเลยแหม มันก็ไม่ค่ำก็เดินไปเรื่อย
ไกลจริงนะทางเข้านู่น
ไม่ไกลแป๊บเดียว
โอ้โห สวัสดีครับ <laughs> บอกว่ามองออกมาดูสาว <laughs> โอ้
โหเธอหลังนี้ยิ่งอากาศดี
อากาศดีเนาะแต่ว่าบ้านทิ้งไว้ร้างเยอะเลยนะเนี่ย
หลังเดียวค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่หลังเดียวโอ้ แต่ว่าเขาแต่ว่าอยู่ในข้างในนู่น
อืมอากาศดีเนาะ
โอ้ทำไมคนที่นี่ชอบปลูกดอกไม้จัง จริงๆนะ
ดีเนาะ
ใช่ คนที่นี่ชอบปลูกดอกไม้ แล้วบรรยากาศก็คือดีมากๆเลยค่ะ
อากาศแบบ
อันนี้คือบน
บรรยากาศแบบว่า
ที่วัดนะคะ ทุกคนที่วัด ที่วัดซับชะอมนะคะ ที่น้องตุ๊กบอกทุกคนอยู่ว่าที่ถ้ำที่คนมาถ่ายแสดงหนังกันค่ะ
อากาศดีมากเลยเธอ
ถึงว่าหนังบางทีก็คุ้นๆที่เดียวอ๋อที่นี่เองบางที
อุ้ย <laughs> ฝั่งนี้ยิ่งสวย อากาศดีมาก
ป้างามแท้
เลยเธอ
สวยมาก ถนนเหมือนกับบ้านเราเลย หืม นู่นฝั่งข้าวโพดนู่น เนี่ย
อุ้ยทำไมหลังนี้เยอะจัง มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว
ตายแล้วมาเห็นไฟแล้วกู
โอ้ยตาย
นี่โอ้โหตะวันตก
เดี๋ยวเราตะวันตกดินนะ
จับดิจะไปยืน
กล้องเธอก็เป็นเลนไอ้นั่นเนาะฉันก็แหม
มันมืดๆใช่ปะ สวยไหม <laughs> เด็กๆไหม
<laughs> ทำไม
เด็ก
ถามก็ดูสาวๆทำอะไร
สวัสดีค่ะ
ครับ
อุ๊ยไป
อ๋อเขิน เขินหนักมาก
เขินด้วย เขิน
สาวๆว่าสาวๆทำอะไรคะ
เผื่อฉัน โอ้โหเดี๋ยวเตะพี่เลยนะพี่คิมนะ ไปโอ้แสดงว่าคนที่แสดงว่ามีคนมาถ่ายละครเยอะนะเนี่ยเพราะว่า
อืม
เห็นคนเขารู้จักว่าสงสัยมาถ่ายละครแต่จริงๆแล้วพวกหนูหนูคนธรรมดาเลยค่ะไม่ได้ถ่ายอะไรหนูไม่ได้ดังไม่ได้โด่งอะไรเลยดังแมบมาก รถมาเร็วมาก
เราชอบรถมาลง
หลบผิดผิดฝั่งด้วยแหละ
เออ
เราหลบผิดฝั่งถ้าเขาชน เขาเราผิดนะ
ไม่เห็นลูก
โอ้ต้มมะขามไปต้มใส่กบแม่นี่ปักแซ่บๆเย่ มาบ้านเขาทั้งทีอะไรก็บ่นอยากกินหมด อ๋อ เหมือนบ้านเราเลยเนาะแบบประมาณนี้ ชิวๆนะคะ
หาสักคันเนาะ
ก็ต้องถามอะว่ามีไหม
ถาม ถามถามพระอาจารย์ดูแบบนี้จักรยานไหม